Traktkantarella. Ja. <laughs> Plenty. ฝุ่นแล้วปะปะ มียาคันเทรลล่ะ หลายอยู่จ้ะแต่มันได้ดอกน้อยหลาย ดอกใหญ่กะ พอได้เก็บกินนะจ๊ะ โอเค แล้วตีก็จะเอาไปล้างก่อนเนาะจ้ะเนาะแล้วค่อย อัน
Kom, kom, må komme og se. Pappa har kasta én gang, så har jeg fått fire seksere.
ค่ะ เดี๋ยวขอเอาไปล้างก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาผัดให้
15, 21. Jeg fikk 41. Jeg fikk én poeng for lite til å få bonus. Nå skal du ha ett par.
เดี๋ยวรอให้เนยเพิ่นอันนี้ก่อน ให้เพิ่นเซาเป็นแบบฟองก่อนจ้ะเราจะไปผัดเนาะ โอเค เดี๋ยว เราจะเอาเบคอนไปผัดก่อนจ้ะ ค่ะ ตีก็เอาเบคอนประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวแบบเพิ่นเตรียมแห้งเนาะมันจะใส่เห็ด ดำนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวจ้ะ ตีจะมาใส่อันนี้เป็นน้ำมันงาจ้ะ เพื่อรส เพื่อกลิ่นหอมเนาะ มันงา กลิ่นหอมหอมจ้ะพี่น้อง ตีจะมาปรุงรสด้วย น้ำตาลจากหญ้าหวานจ้ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตีก็จะใส่ไปบนหลายให้กันจ้ะ ก็เกลือ เกลือค่ะ เกลือเพิ่น เกลือใส่น้ำปลาไปเล็กน้อยจ้ะ น้ำปลาเนาะ โอเค ปรุงแล้วก็ผัดต่อจ้า ผักสลัดเห็ดเฮาสุกอะ เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ ง่ายๆจ้ะ มีแค่นี้เอง เครื่องปรุงอาหารคีโตก็จะเน้นแค่ ซีอิ๊วขาวจ้ะแล้วก็ เกลือน้ำปลา แล้วก็ น้ำตาลใช้เป็นน้ำตาล จากหญ้าหวานน้ำตาลจาก ฮางกล้วยเนาะแล้วก็ น้ำตาลจากไอ้ ที่จะใส่พริกไทยไปนำจ้ะ โอเค ประมาณนี้ขอใส่ครีมจ้ะ ผู้ใดบ่อันนั้นก็ใส่อันแต่เห็ดก็ได้จ้ะแต่ว่าตีอยากกิน ผักไปนำนะคะตีก็เลยเพิ่มผักไปเลย เพราะว่าผักเขามีอยู่แล้วจ้ะ มันก็จะได้ รสชาติอีกแบบหนึ่งจ้ะ โอเคเดี๋ยวไปกินกันจ้ะพี่น้องอร่อยอันนี้เพิ่นก็สิ เสร็จแล้วเนาะ นี่จ้าข้าวเสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้าโอ้โหนะมันดูเพิ่นอยากกิน เดี๋ยวลองมาลองให้ ระวังด้วยนะ
In army heaven.
นี่ค่ะอาหารฝรั่งอันนี้เฮ็ดจากชีสด้วยจ้ะ มันดูดกูด
Truffle. Cheese and egg.
กูดอร่อยไหม สวัสดี ครับ
Mamma, glemte du kalvene mine?
จ้าพร้อมกันค่ะ
Må heller, den er god.
เดี๋ยวกู อยาก ใกล้ๆอยากใกล้
Den så ut som den var bra god, ja.
เบคอน ฝนตกแห้งแห้งลมทั้งลมจ้ะ เอาไข่ไหมลูก ซอส นี่แหละค่ะ
Stola da blir det store nese.
Ja.
Mamma har ei mellomnese. Jeg har ei liten nese.
Mm. Mm.
Pappa har ei stor nese og
Bitte litt.
<laughs> Ja.
En gutt har bitte liten nese. Du òg.
Ja.
Du har bitte.
Ok.
Med uten brød.
Mhm.
อร่อยไหมดู อร่อย
Vi prøvde å hoppe.
Ja.
Det er sånn ikke.
Har da trampolin.
นะทำไปเลย
Det passer ikke rive ned det som er oppi hylla.
Forsiktig.
Jeg har nå begynt her nå, ser jeg.
Ja.
Skeia her har pappa laga. Skeia der har pappa laga.
Ja.
Med kniv.
แล้วฟิงอ่ะสิชอบฟิงอ่ะ โอ้
Alle sulten.
ย
Jeg er snart ferdig dansing.
โอ้ยอะไรบ้า อาหอนนะคะเพื่อก็จะลงไปเลิกเติบเลยค่ะ
Ha det.
นู่นนะคะฝนตก ซ้ำแซะซ้ำแซะเลยค่ะนู่นนะ อุ้ย ค่ะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ หนาเอาน้ำน้ำจ้ะมันจะ เบิ่งทางผุ่น ตรงนี้มีปลาด้วยค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ แต่เขาก็จะไม่ตกเพลินหรอก เพิ่นจะไม่โตใหญ่นะคะปลาแถวนี้เพิ่นจะโตน้อยๆจ้ะ เดี๋ยวตีจะมาเอาตรงนี้ อุ้ยเหยียบ น้ำเย็นเย็น พี่น้องก็จะว่าตีดัดจริตเด้อจ้ะ อุ้ย โอ้ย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 เอาน้ำนะคะน้ำไปไว้ล้างจานจ้ะ เอาไว้ ชำระล้างถ้วยล้างจาน คือเย็นแถวบันนี่ โอ้ยเอาไว้เอาใดบนนอกบ่ใดบนนอกเย็นเย็นค่ะ น้ำจากบนเขานะคะไหลลงมา ตามริมทางเนาะริมทาน น้ำบนเนี่ยสามารถดื่มได้นะคะ นี่ น้ำจากธรรมชาติสามารถดื่มได้ค่ะ โอ้เย็นเย็นเย็น โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วจ้ะ นู่นนะฝนตก ทุกมื้อทุกมื้อจ้ะ ไม่มีมือหยุดเลยค่ะช่วงนี้ บรรยากาศสวยน่าจะเนาะ แต่ว่าฝนตกค่ะแต่อากาศดีๆค่ะมันจะงามกว่านี้ มันหยุดหน่อย อย่าให้มือโดนน้ำนะลูกนะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วแล้วเราจะไป แคมปิ้งกันต่อจ้ะ แต่ไม่รู้ว่ามือใดเนาะ เดี๋ยวเขามารอลุ้นเราติดตามกันจ้ะ อุ้ยอุ้ยเก่งมากจังเลย เก่งมากเลย อู้ โอเคค่ะบ๊ายบาย มันดูบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคค่ะ พบกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ
Avisa Daily Mail skriver altså om en fyr som skulle fly fra Hellas til USA. Det er en tur på 10 timer. Han hadde betalt ekstra for å få et sete langt fram i flyet, sånn at han kunne komme.